ครับจะมารีวิวให้ดูนะครับ อันนี้ซื้อมาใหม่ ลูกมันเป็น57ส่วนอันเนี้ย อันเก่าเนี่ยมันเป็นตัว125ของ PCX แต่ว่าจะขยายใหญ่ ความแตกต่างของ2ตัวนี้นะครับ ถามว่าใส่ได้ไหม ตัวนี้นะครับ มันจะเล็ก กว่าตัวนี้ ตัวเนี้ย ต้องเอาไปล้างใหม่ที่โรงกลึง มันมากกว่าประมาณ4มิลนะครับ ถ้าจะใส่ เนี่ยผมเอาไปล้างมาใหม่4มิล ซึ่ง ตัวนี้มันจะเข้าพอดีของเบ้ามันได้เลยแต่อันนี้มันจะฟิตไป PCX นะครับ125 อัพเป็น150ส่วนประเก็นของ ที่เราใส่อะมันใส่กันได้ ตัวประเก็นอะ เนี่ย ลูกก็จะเป็น57